สัตหีบเป็นอีกหนึ่งที่ที่น่าเที่ยวมากๆของจังหวัดชลบุรีนะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่เกาะแสมสาร เกาะแสมสารก็จะเป็นทะเลที่สวยมากๆ น้ำใสมากๆ อยู่ทางตอนใต้ของอำเภอสัตหีบนะคะ ครั้งนี้เราจะไปเช่าบ้านที่เป็นพูลวิลล่า เพราะว่าไปกันหลายคน พูลวิลล่าก็คือจะสะดวกสบายมากๆ มีห้องพักให้หลายห้อง มีห้องอาหาร ห้องรับแขก มีสระว่ายน้ำ คือฟินๆ แล้วแบบ happy เลย อาหารเราก็จะไปซื้ออาหารสดที่ตลาดแสมสารนะ ที่นั่นครบครันทุกอย่าง แล้วก็เขารับที่จะเผากุ้งหรือว่านึ่งปูอย่างนั้นให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มแซ่บๆให้เราเลือกด้วย ดีงามมากๆ สุดท้ายเดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าเกาะแสมสารน้ำจะใสขนาดไหน เป้าหมายเลยในการไปเที่ยวเกาะแสมสารก็คือไปดูปลานีโม่ ดูความน้ำใสและปลานีโม่ก็คือต้องไปดำทะเลที่เป็นจุดๆนะคะ เขาเราจะต้องนั่งเรือข้ามฟากไป แล้วเดี๋ยวเรือก็จะพาไปปล่อยดำน้ำประมาณ สามสี่ จุด จุดพีคเลยก็จะอยู่ตรงที่ปลานีโม่เนาะ การเข้าไปเที่ยวในเกาะแสมสารเราก็จะใช้วิธีการเช่าเหมาเรือ แล้วเขาก็จะพาเราเข้าไปแบบนี้เลยค่ะ ก็คนเรือก็จะเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญในพื้นที่นะคะ ก็จะพาเราไปปล่อยเขาจะรู้ว่าจุดไหนมีปะการังสวยๆ เราก็จะไปดำน้ำตรงนั้นมีใช้สโนว์เกิลแล้วก็เสื้อชูชีพทุกอย่างปลอดภัย เจ้าหน้าที่มีความเชี่ยวชาญอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่เนาะ น้ำใสมากๆ แสมสารนี่คือน้ำใสที่สุด จะใสที่สุดในช่วงเดือนกุมภาถึงเมษานะคะ บรรยากาศคือฟินๆเลย ขากลับจากแสมสารเราจะแวะคาเฟ่ที่แบบตอนนี้คือดังมากๆ และเป็นคาเฟ่ที่เท่เก๋ มีมุมถ่ายรูปเยอะ มีความแตกต่างจากคาเฟ่ทั่วไป ก็คือคาเฟ่ชื่อว่า Coffee War Coffee War จะนำเครื่องบินลำใหญ่ๆมาจอดอย่างนั้นเลย สองลำ แล้วก็มีรถถังให้เราถ่ายได้ถ่ายรูปเท่ๆ ค่าเข้า หนึ่งร้อย บาท หนึ่งร้อย บาทนี่คือเอาไปแลกเครื่องดื่มได้แก้วหนึ่งเลยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศข้างในตั๋วเครื่องบินกันว่าแบบเหมือนเราได้นั่งเครื่องบินโดยสารไปเที่ยวที่ไหนสักที่หนึ่งอย่างนั้นเลย สวยงามและเท่มากๆ แนะนำเลยนะคะ สัตหีบแสมสารที่เที่ยวเยอะมากๆ เดินทางสะดวกด้วยจากกรุงเทพก็คือไม่ไกลมาก